สวัสดีครับเพื่อนเพื่อน ชาว YouTube ช่อง YouTube นะครับผมวันนี้ผมนบนะครับ ช่องสายฝุ่น ชาแนล นะครับผม กำลังขับรถเดินทางไป ลงป่าอยู่นานะครับ อยู่นาตะของเนี่ยนะครับผมเพราะว่า น้ำมันแห้งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ กะ สวนเพื่อนสมาชิกมาลงนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางนะครับ ไปพ้อกันอยู่ทงนานะครับ นะผมก็ออกจาก บ้านไปประมาณสามกิโลนะครับผม สามกิโลนะครับ ก็ติดถนนเป็นทาง ลาดยางอยู่นะครับผม รถก็จะเคลื่อนเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ นี่นะครับกำลังขับรถเดินทางนะครับผม เมื่อนี้ผมเอารถยนต์มานะครับ แต่ว่าตากับน้องอาจจะไปถ่ายอยู่ทงนาแล้วนะครับผม เป็นวันหยุดนะครับ วันอาทิตย์นะครับผมพากันหยุดวันหยุดกันเลย ลงป่านะครับ หากับเขาเที่ยงกันนะครับ นี่อาจจะมี น้องคนหนึ่งนะครับแล่นรถมา สวนทางกันนะครับ นี่ครับหนึ่งคัน
ไกลไปยัง หาไม่เห็นเตี้ย
นี่ครับ ภาพอาจจะเคลื่อนไหวนิดหน่อยนะครับผม เกาะหนทางครับช่วงนี้ปลาอ้อยกำลังเขียวกระจี้นะครับผม บรรยากาศก็ หนาวๆนะครับมื้อนี้ แต่เอาไปเบิ้งครับว่าสิมีป่าหรือบ่มีนะครับเพราะว่า น้ำมันก็แห้งลงหลายแล้วนะครับผม ในสวนทีมงานนะครับมาลงป่านะครับ นี่นะครับรถสามล้อตากอะยังบ่ทันได้ฮอดนาครับเรียนมา นี่นะครับนาผมเป็น มันเป็นป้าเขียวๆเนี่ยครับ ครับถึงแล้ว นี่ครับ หนุ่มต่อรอเราเขากลับมาฮอดแล้วนะผม นี่รถสองคันครับ โอ้ยดีละปลา
ปลาใหญ่เพียบเลย
นี่นะครับ หนองน้อยๆนี่นะผม ให้น็อตดี้ลงก่อนมูเลย น็อตดี้ลงน้ำก่อนเพื่อนเลย นี่นะครับน้ำมันแห้งไปแล้วนะผม ที่ผมไล่สดในเบื้องตอนนั้นนะครับ คือใส่เสื้อขาวมาครับจะลงน้ำครับ
โอ้มาเบิ่งสิ
โอ้
ถึงหัวเข่าแล้วนะเนี่ย
ปลา หลายบ่หลายครับโปรดรับชมนะครับเดี๋ยวเอาไม่เอาอย่างขึ้นก่อนนะครับผม
อ้าวเฮ็ดหยังครับผมเฮ็ดหยังครับ
โอ้เลือดออกแล้วครับผม ฮือไม่ครับฮือไม่ โอ้เกือบลงน้ำเกือบเอานี่เนาะ ชุดก่อนครับตัดชุดก่อน
แก้ผ้าแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> พร้อมสิโดดแล้วมั้ยเนี่ย
ดูครับ ได้แผลแล้วครับไม่พังครับ
ได้สูบบูดอ่ะ นอกหัว
เหยียบเลยวะ ลงเอาไม่ขึ้นก้อนมูครับ ไอ้ผมก็ไปส่งเพื่อนก่อน ส่งผู้ใดบุญน่ะอยู่ เทภูมิท่าน กลับไปกินข้าวเที่ยงพุ่นละท่าน
มันง่ายเท่าวะเนี่ย
พอดีแล้วเนาะ โอ้
มีปลาตอดไปปลาตำไป
จะจะอัดเงาเลยนะ ประมาณนาที นี่เลยครับเราได้ปลาแล้วนะครับผม นี่ ตัวใหญ่กว่าฝ่ามือนะผม ปลาตะเพียนสามตัวครับ
หายไป
โอ้ตกใจ
น็อตลองเหยียบเกลียวนั่นเหรอลูก เอาถือเกลียวไหมพ่อน้ำ นั่นนะเกลียวอยู่มือน็อตนั่นเออ อือฮึ มันจะล้มใส่
สิบจะบอกได้
ได้ปลาอะไรลูก
ปลานิลกับปลาเข็ง ปลาอะไรวะ สลิด โอ้
หากับข้าวเที่ยงครับผม หนองน้อยๆนะครับแต่ว่าปลาหลายอยู่นะครับ อืม ยังไม่ทันได้งุ้มนะครับตาละวานห้าวนะครับ ได้ตะเพียนใหญ่ไปสามตัวแล้วครับ
ตีตัว เปียกแล้ว นัดเปียกแล้ว
จะลงน้ำเหมือนกันน้ำเกลือกัน
ครับ นัดรอจับปลาอยู่บนบกเฉยๆไหม
ครับ แต่ว่าปลาคอเนี่ยคือเดี๋ยวมันยากอยู่ดอกผมว่า เอาสวัสดีครับหน่อยลูก
สวัสดีครับ
ผมน็อตช่องสายฝุ่นชาแนล
ผมนัดช่องสายฝุ่นชาแนล
มื้อนี้น็อตมาเห็นอย่างหรอก
หวานปลาครับ
ได้ป่ะครับผม
ได้แล้วครับนี่เลยครับ ยกขึ้นไม่ได้ครับหนัก ได้ไหมตา
โอ้เพียพอมันขึ้นพี่อีก
มันหนีมันหนีนะ ได้
ตรงนี้นะครับเมื่อกี้ไปฟันเกาะไผ่นะครับมิ่มบินออกมาวุ่นๆเลยนะครับผม คุณครับคุณครับเบิ้งแม่มันนะครับผม นี่ ว่าจะฟันมากล้าฟันครับยัด รับชมครับมันจะถูกไหมครับ เฮ้ย ปลานิลหนึ่งตัวครับ ไม่ไหลครับผมปลดไม่ก่อน ได้ตัวใหญ่ไปสามตัวแล้ว
นี่เลย ตัวใหญ่มาก
ของเล็กๆแต่ว่าปลาเยอะนะครับ แต่ว่าปลาปลาคอบ้านได้ได้นะผม ปลาคอหรือว่าปลาช่อนนะครับภาษาไทยเรียกว่าปลาช่อน ตอนนี้กำลังเข้าไปเอาแหอีกด่างหนึ่งอยู่นะครับ อ่ะสต็อป
ขึ้นและลงไม่ได้นะนั่นอะ
โอ้นี่เป็นยอดอ่อนกำลังฝนมาหันมาเนี่ยเอาไปแกงได้ดินี่
พ่อนัดถืออันถังลงให้ไหม
ไม่ไม่เอาไว้ไว้บนนี่แหละ จะขึ้นมาเดี๋ยวลูก
ไม่
เดี๋ยวมันตกน้ำ
ขึ้นไปก็ลงไม่ได้
อยู่เป็นหมูตานะนะเดี๋ยวปลดปลาให้ตา
พ่อด้วย
เอาเดี๋ยวพ่อก็ลงไป
ถ้าไปจับปลาแค่นี้
เอาไม่หักไปหัก
จับตัวผู้สาวด้วย
เออผู้สาวเพียบเลยโรงเรียนอ่ะ
เออ จับตัวผู้สาวนะแม่
ตกไป เออเอา อยากหายไม่ไม่ เหมือนหมีเลย
กินยินกำลังหวาน
บ้านหลายบ้านแล้วครับผมได้ปลาเยอะแล้ว
ที่เขาทำลูกอมเขาก็ทำมาจากนี้เหรอ
เนี่ยเอาตัวอยู่
วันนี้เราจะรับ
ได้ปลาไหม
ปลาตะเพียนนะครับผม
ลาบเนาะ อืม ลาบปลาตะเพียนนะ จัดการ
อืมหวานหมด
ไม่ได้
ย่านเป็นลูกบอล
มือสำออยมือนี่
ดีพอนุ่ม
ไปหาหมดแดงมาหมดแดง
มดแดงอยู่น่ะอยู่ต้น แก่อยู่อันกลางกันบ้านน่ะ
อยู่ต้นแก่ด้วยครับ
เออต้นแก่ กลางกลางทุ่งน่ะกลางให้น่ะ
โอ้ยออกตัวเดี๋ยวมัน
เอาเนี่ย
อ่ะค่อยๆเดียว
ปลา จนเนี่ย
ตัวน้อยๆ รถจอดอยู่หันครับรถอยู่ไหนมาหาบ้านไปนี่
ไปงมรอดีกว่า งมตรงบกบก อู้น้ำน้ำลึกสุดเท่านี้น็อตอ่ะ น่าดูแล้ว
นี่มีเพื่อนสมาชิกเยอะนะครับผม
ต้องปล่อยปล่อยก่อนแล้วก็มีต่อเนาะ
สะเพ็งปล่อยปลาดุกงี้ไปแล้วครับตัวหนึง
แล้วก็เฮ็ดซุ่มน้อย
สภาพก็เป็นสภาพ
มันต้องเป็นรูปแบบนั้นนะแบบนี้ คนมักบรรยากาศ แต่คนนะ
เป็นสูตรใหม่นะครับหม้อบ่มีนะครับต้ม ต้มถั่วดินใส่ขวดนะครับผม นี่ครับ
เจ้าไอ้นกเจ้าจะให้โลโก้มันเด้อ
บ่รู้บ่มี ก็
น้ำยอก
นี่นะครับผม ลาบแล้วนะครับผมถึงลาบถึงต้มนะครับ กินข้าวอยู่นะนะครับผมมื้อนี้